ผมวิน ผมอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นเด็กนักเรียนม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตกับการไปโรงเรียนที่น่าเบื่อทุกวัน แต่ปัญหาของผมคือ ผมทนเห็นคนสร้างปัญหาให้สังคมไม่ได้ เฮ้ยทิ้งขยะไม่ถูกที่เหรอวะ รู้ป่าวว่าโทษของการทิ้งขยะไม่ถูกที่อ่ะ
จำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือให้จำปรับเนี่ยอีกไม่เป็นขยะพลาสติกอีกรู้ป่าวว่าขยะพลาสติกอุดตันตามท่อระบายน้ำทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วถ้าเราผ่านน้ำแดงกินเข้าไปอ่ะจะเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินอาหารของสัตว์
ตัวปะปะ
โอ๊ยเก็บไปทิ้งก็ได้วะบ่นอะไรนักหนา
แฮ่ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ตัวเองสูบบุหรี่ที่โรงเรียนเหรอครับรู้ปะโทษของบุหรี่อ่ะ
บุหรี่ทำให้สมองฝ่อและสมองเสื่อมกว่าคนปกติได้ง่าย แล้วบุหรี่ยังมีสารนิโคตินและสารที่ติดบุหรี่บุหรี่ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบเลือดไปหล่อเลี้ยงที่สมองไม่ได้ทำให้สมองตายและยังเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหลอดลมและมะเร็งปอด
อีกรู้ตัวปะ
ยุ่งอะไรอ่ะ
ก็นี่มาโรงเรียนปะ
ทำไมวะ
อ้าวก็เราเรียนไปที่ราชการปะ
เรื่องของเราเปล่า
อ้าวเรื่องของนายเหรอสารครับมีคนสูบบุหรี่อยู่นี่ครับ
อยู่ในนั้นครับอยู่ในนั้น ทำอะไร อ๋อ เดี๋ยวเว้ย ประธาน ไม่มีครับ ฝากไว้ก่อนนะเว้ย
หืม ใครนั่งทำอะไรคนเดียววะ อ่านหนังสือเหรอ ไอ้เปรมเพื่อนห้องเรานี่ ไม่มีเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำอะไรคนเดียวอะนั่งด้วยได้ปะ
ได้ได้เราอ่านหนังสืออยู่อะ
เฮ้ยเรื่องนี้เราทำได้อะแค่เราช่วยปะ
โอเคได้
เมื่อวานนายฟ้องอาจารย์ไหมวะ
อ้าวก็เรื่องของเรา
ฮะ เฮ้ยเราโดนผู้ปกครองเรียกเลยนะเว้ย
ก็นายทำผิดอ่ะ ก็เรื่องของนายนายทำผิดอ่ะ
อาจารย์อาจารย์ด่าเราอ่ะนายทำไงเราโดนทันบนเลยนะเว้ย
ก็นายสูบบุหรี่ในโรงเรียนปะ
ความรับผิดชอบเปล่าวะเราจะสูบที่ไหนก็เรื่องของเราเปล่า
นายนั่นแหละมีความรับผิดชอบไหมนี่ที่สาธารณะ
เฮ้ย เราสูบที่ไหนเรื่องของเรานายอาจจะมาสอนรู้สอนเห็นด้วยทำไม
ก็นี่มันโรงเรียน
แล้วนายจะเอาปะล่ะ
เอาดิเอาอะไรอ่ะ
มาดิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมวะ
อะไรอ่ะ
นายจะเอาปะล่ะ
เอาแล้วนายจะเอาปะล่ะ
เรามีสองคนนายมีหนึ่งไหวปะล่ะ
เอาปะล่ะ เว้ย ก็ไม่ได้เก่ง
เฮ้ย มันก็พูดถูกของมันนี่ ที่นี่ที่สาธารณะ ดูดไปก็ไม่ได้อะไร ทำร้ายร่างกายตัวเราอีก เผลอๆเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่าวะ
โห ใครทิ้งขยะไปตรงนี้วะเนี่ย ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเลย ไม่เป็นไรเจวิน โรคอะไรของมันเนี่ย
ใครกินกล้วยอ่ะ เปล่าแค่อยากมาเก็บช่วยเฉย
อ๋อ เรียนแล้วเหรอ
เฮ้ย เราขอเก็บด้วยดิ
ได้ดิ
ไม่ต้องดีกว่า